ก็เป็นเหลี่ยมของน้องเจนะครับแต้มหนึ่งหลวงพี่ป้างแทงเข้าช่องกลางมาน้องเชียร์เปิดที่อ้วนยกค่อนข้างจะต่ำอีกแล้วนะครับต้องประคองตลอดนะครับยังยกไม่เข้าตัวสำหรับฝั่งนี้นะครับไม่รู้ว่าจะดึงราคาหรือเปล่านะครับ อาทิตย์เข้ากิ่งแก้วเด้อ ทักทายน้องกะทิน้อยด้วยนะครับที่เข้ามารับชมนะครับวันอาทิตย์เดี๋ยวผมจะไปเยือนนะครับไป ซ้อมด้วย เรียนเชิญนะครับที่ตามที่ไหนที่ว่างก็เรียนเชิญนะครับ นะครับ แต้มยังอยู่ที่สามต่อหนึ่งนะครับฝั่งเมืองสแกนามนามแอนามนะครับยัง หลวงพี่ป้างโยงหลังมาน้องเชียร์เปิดพี่อ้วนยกเข้าไป ตีสาดยาวไปนะครับเกี่ยวไม่
อ่ะนะครับสวัสดีทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมนะครับเป็นคู่แรกในรายการนะครับ
นี้ตามหลัง
วันศุกร์ที่สิบสองกุมภาพันธ์หกสี่นะครับ น้องเชียร์สวนสยามนะฮะแลกข้ามหัวกับหลวงพี่ป้างนะฮะป๋าอ้วนแล้วก็เจ้าสมุยชงนะครับ
ตีหัวนะครับ
นะครับ
เชียร์ตีได้ดีได้คม
ตอนนี้ช่วงต้นเกมเท่านั้นเองนะครับตอนนี้ครับ
เวทตีหัว
สกอร์ตอนนี้ครับสามต่อหนึ่งครับ ใครที่เข้ามาก็อย่าลืมกดแชร์ด้วยนะครับทุกท่านนะครับ
จะยก
ตอนนี้ช่วงต้นเกมนะครับ หนึ่งหมื่น บาทนะฮะเฉพาะข้างในนะครับ
โน้นนะครับ
เอา
ก็ได้คนละอย่าง
เอานะครับป๋าอ้วน
สำหรับฝั่งนี้
โอต่ำครับ
พี่อ้วนนี่นะยก
ออกนะครับ
แรง น้องเชียร์ตีประคองไปนะลูกออก
สี่ต่อหนึ่งนะฮะยกต่ำไปนิดนึงนะครับ
แต้มเป็นสี่ต่อหนึ่งแต้มแล้วนะครับ
ใครเข้ามานี่กดแชร์ยาวๆนะฮะขอบคุณมากนะครับ แล้วก็ทักทาย เอฟ ซี ที่ติดตามทางช่อง YouTube คัมภีร์ตะกร้อด้วยนะครับอย่าลืมกด Subscribe ด้วยนะครับ
อ้วนยกค่อนข้างจะห่างตียาวไปตีเกี่ยว
โดนเกี่ยวนะฮะยกขึ้นมา
ยกเข้ามาสวยครับยกตีสัตว์
โอ้โห
ออกนะครับ ตียาวมานะครับ
ลูกนี้ออกนะครับชัดเจนนะครับลูกนี้ฮะ
อ้วนต่อห้าสี่เลยเลย
ต่อครับตัวนี้หนึ่งต่อสี่นะครับ
ฝั่งโน้นตามหลังอยู่นะครับ แต้มหนึ่งต่อ
หนึ่งต่อสี่ครับ
เชียร์เสิร์ฟตับไปหาสมุยสมุยเปิดยกเข้ามาลูกนี้สวยนะครับไปต่ออย่างนี้ก็ไม่เหลือ
โอเค ยกขึ้นมา โอ้โหตีหัวนะครับหลวงพี่นะฮะ
พี่ปัง
วันนี้หลวงพี่เสียที่สาทรเยอะนะครับนะครับ
กลางแล้วเปลี่ยนที่
มาในวันนี้นะฮะเจอน้องเชียร์นี่นะครับ แกเปิดตัวปีหกสี่นะครับเหลี่ยมแรกนะครับ
เปลี่ยนที่เวทระดับต้นๆแทงเข้ามาช่องกลาง
ช่องกลางนะครับ
นะครับ พี่อ้วนยกต่ำอีกแล้วต้องหยอด
โอ้โหหยอดนะครับ
ตีแรงยาวไปในตีเกียวแน่นอนนะเพราะว่าลูกหัก
น้องเชียร์นี้ถนัดเหลี่ยมหัวเหมือนกันนะฮะ เบอร์ต้นๆเช่นกันนะครับน้องเชียร์นะครับถ้ามีตัวยกอย่างเสกสรรยืนคู่นี้นะครับ ก็ไม่ได้เป็นรองใครนะครับ
น้ำมะพร้าวหลายสีอาชิต <laughs> พอเปียกแล้วก็เลยลิ้นตัวแล้ว
หนึ่งต่อสี่ครับ
ตอนนี้เพิ่งออกมานะครับเหนื่อยนะครับ หลวงพี่ป้างต้องตีสาดยาวมาเหมือนกัน
นะครับ มายาวอย่างเดียวครับ
พี่อ้วนยกเข้าไปเป็นสกอร์ไหมยังตัดหลังเท้าขึ้นมาได้นะหลวงพี่ป้างตีสาดยาวมานะครับพี่อ้วนยก
โอ้โห ครับ เอา ยังอยู่ครับ เขาหล่นครับ
หมุนหลวงพี่ป้างยกเล่นจังหวะสองเลยนะ
อ่าป๋าอ้วนนะครับ
เกี่ยว
ป๋าอ้วนโอ้โห
ลูกสปริงเอาอีก
โอ้ยังอยู่ฮะน้องเฉียว
อ้วน
นะครับ เอา
เกิดอาการบาดเจ็บแล้วสำหรับพี่อ้วนนะครับ
ป๋าอ้วนนี่วิ่งสุดเลยนะครับเมื่อกี้ครับ
พี่อ้วนนะครับ ก็
เอาใหม่นะฮะไม่เป็นไรครับเอาใหม่ครับ
เป็นต่อแน่นอนนะน้อง
ขอบคุณนะครับทุกท่านนะครับที่รับชมนะครับอย่าลืมครับทางช่องคัมภีร์ตะกร้ออย่าลืมกด
ว่า
subscribe นะครับแล้วก็กดติดตามด้วยนะครับทุก user นะครับตอนนี้ก็สี่ต่อหนึ่งนะครับพักนะฮะขอกินน้ำหน่อยบางอ้วนมันต้องเมื่อลูกสักครู่หนึ่งนะฮะลูกเมื่อสักครู่นี้
ห่างตัวหน่อยนะ
นะฮะวิ่งสุดๆเลยนะครับ
ก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์ด้วยนะกดแชร์แชร์ไปนะ
นะครับ
รับชมไปด้วยกันนะครับ
ก่อนครับตอนนี้สี่ต่อหนึ่งครับ
เป็นแล้วก็เคาน์เตอร์นะครับ แต้มสี่ต่อหนึ่งหลวงพี่ป้างโยงหลังมา
อ๋อนะฮะยกขึ้น
หัวโยงเข้าไป
ไปลงนี้
ตียาวไปตีเกี่ยวพี่ป้างแล้วนะ
โอ้โหหลวงพี่นะครับเกมเกี่ยวนะครับ ไม่ได้นะฮะน้องเชียร์นี่คือน้องเชียร์ขึ้นแต่ละทีนะครับนะครับ อ่ะนะครับ
เปลี่ยนเสิร์ฟนะครับเป็น สยามนะครับได้เสิร์ฟ
หนึ่งต่อสี่ครับ
ต่อสี่ น้องเชียร์แทงไปโอ้โหกะที่จะวัดหัว
โอ้โหลูกเสิร์ฟนะครับน้องเชียร์
ไม่เข้านะครับ ฝั่งทางสแกงามนะครับได้เสิร์ฟพี่ป้างนะชุดเก่งของแกนะชุดสีส้มนะครับเสื้อสีส้มผ้าโพกหัวสีส้มแล้วก็กางเกงสีดำนะเป็นชุดเก่งนะไม่รู้ว่า
เอา โอ้โดนเกี่ยวเฉยครับลุงพี่ครับ
ชุดเก่งของพี่ป้างนะครับ
เอาเอาอ้วนนะครับเอาโลนหลังเท้าไม่ได้ครับ
โอ้พี่อ้วนนะครับเกี่ยวได้
อ้วนหลุดนะครับลูกนี้ครับน้องเชียร์นี่มองหน้า
แต่นะสำหรับ
เลยนะครับว่าโอ้โหน่าจะปล่อยนะครับลูกเมื่อสักครู่นะครับ
แจงให้ตลอดล่ะ ขอบคุณนะครับสำหรับน้องกระปิน
ห้าต่อหนึ่งเอาหยอดนะครับลูกนี้ครับมันไงครับ
น้องเชียร์ยังเปิดได้
เอาถอยหลัง
ทางตีสาดยาวไป ลูกดี
โอ้โหเกมเกี่ยวนะฮะสมุยครับ
ปากกว้างนะครับสนามยาวนี่ ยาวกว่ามาตรฐานนิดนึงนะครับ
ครับตอนนี้สกอร์ครับห้าต่อหนึ่งครับ
ฝั่งทางสยามยังสู้สถานการณ์อยู่ยังน้องรอง
หนึ่งต่อห้าครับ
ว่าเชียร์ยาวไปหลวงพี่ป้าเปิดหัวได้สมุยยกเข้ามา
มาแล้วนะครับล้นแล้วนะครับตอนนี้ฮะ
ยกเข้าไปจ่อๆน้องเชียร์
โอ้โหโดนเกี่ยวนะครับ
หลวงพี่ป้าเอาคืนบ้างนะตี
มาเกี่ยวเหมือนกันนะสมุยนะครับนี่ครับ
ไม่ดีไม่คมไม่หนักจริงๆนะครับ
โอ้สวนสยามตอนนี้เชื่อไหมครับยังจับไม่หยุดนะฮะ ก็ไม่รู้ว่ามีทีเด็ดอะไรหรือเปล่านะครับป๋าอ้วนยังจับขานอกอยู่นะครับตอนนี้หนึ่งต่อห้าครับ
ช่องกลางมาน้อง
เอาไงครับ
พี่อ้วนยกเน็ตตีเข้าไปน้องเชียร์ตีพลิกเน็ตลง
โอ้โห โอ้โห หลวงพี่นะครับ ครับตอนนี้หนึ่งต่อห้าครับ
สวนสยามได้เสิร์ฟนะครับ ตามหลังอยู่ค่อนข้างจะห่างครับหนึ่งต่อห้า
คู่เอกนี้นะครับพุทธบูชาเจอกับประเวศนะฮะได้ชมแน่นอนนะฮะ
เชียร์แทงเข้าช่องกลางไปสมุย ตียาวมาตีนหัวพี่อ้วนไปไหนวิ่งนะครับน้องเชียร์ต้องประคองข้ามนะครับสมุยให้พี่
เอา ยกขึ้นมา
ตั้งยาวมาตี เอาต้องลากเล่นเอง
โอ้ไกลแล้วครับ
ห่างนะตีเหลี่ยมติด
ไม่หลงนะครับสมุยโยกขึ้นมา
ยกเข้ามาลูกนี้
เอาครับยังอยู่ป๋าอ้วนนะฮะ
น้องเชียร์ต้องแก้ประคองข้ามไป
นะครับ ยกขึ้นมา
สามยัง
โดนเกี่ยวอีกครับโอ้โหน้องเชียร์ครับ
เชียร์จ่อๆนะครับลูกนี้ก็ไม่เหลือนะครับจ่อ
ได้แต้มนะครับนี่ครับ
เป็นแต้มนะครับ
สองต่อห้าครับ
ก็โชว์เกมสวยกันทั้งสองฝั่งนะ
น้องเชียร์ตอนนี้สองต่อห้านะครับนี่ครับป๋าอ้วนยังจับนะครับ แสดงว่ามีทีเด็ดนะฮะจะโยงหลวงพี่ป้างอย่างเดียวนะครับตอนนี้
ไล่มาหนึ่งแต้ม
นี่ครับ
โยงหลังไปซื้อเกมเกี่ยวแล้วหลวงพี่ป้างเปิดขโมยยกเข้ามาจ่อ
มาโอ้โหลูกมงครับ ยกดีนะฮะสมุยครับลูกนี้ครับ สวนสยามดูลูกชงนี้จะเป็นรองนะครับไม่ใช่นะฮะไม่ต่างกันนะครับ ต้นๆน่าจะปล่อยแต้มหรือเปล่านะครับ
แข่งกันทั้งสองนะครับ
ห้าต่อสองครับ
ห้าต่อสอง
เอา
แข่งไล่
เอาลงเฉยครับ
นะครับออกลูกเสิร์ฟได้ดีนะสำหรับหลวงพี่ป้างนะครับ
หกต่อสองครับ
นึกว่าลูกจะออกนะแต่ไม่ออกนะเพราะว่าสนามยาวนะครับ
นึกว่าลูกออกนะฮะป๋าอ้วนนะครับ
หมอมเลยนะครับหนีออกไปอีกหนึ่งแต้มนะครับเป็นหกต่อสอง เข้าสู่
โอ้กำลังไปครับรีบๆนะน้องเน็ตต่อคู่นี้นะครับอันนี้แจ้งไว้ก่อนนะครับต่อคู่นี้เท่านั้นนะครับ หกต่อสองครับ
ต่อสองนะครับหลวงพี่ป้าง ลูกนี้ตัดยอดพี่อ้วนครับยกเข้าไป
โอ้ ตัดหยอดนะครับ อ้วนตรงนี้เอา
น้อง
ล้นนะครับ
อ้วนครับหลวงพี่ป้างต้องลากเล่นเองลูกนี้
เอา
ตีสาดยาวมา
ไม่ได้แต้มนะฮะ
พี่อ้วนอยู่นะครับไม่เป็นแต้มน้องเชียร์ตีฮะ
ไม่ได้นะหลวงพี่นะครับ
ไม่เป็นแต้มนะครับ
เล่นอย่างนี้ไม่ผ่านนะครับ
ว่าทางตีต่อนะ
สองต่อหกนะครับหลวงพี่น่าจะได้แต้มนะครับเมื่อสักครู่นะครับ เสียเลยนะครับ สองต่อหก
ต่อหกอยู่นะครับ
ทั้งหมดวันนี้มีเก้าคู่นะครับ
ตัดยอดไปหลวงพี่ป้างเปิดลูกแรกไม่ค่อยดีเท่าไหร่สมุยหันหลังยกตีสาดยาวมาน้องเกี่ยวเท้าขึ้นได้ต้องประคองข้าม
โอ้โหนะน้องเชียร์นะ มองไม่เห็นนะ
ตีแตะยอดสมุยยังตัดหลังเท้าได้ยกเข้ามาลูกนี้ ตีห่าง
โอ้โหตีหัวครับ
ลูกยก ดีกว่า
สมุยนี้นิ่งนะครับสมุยครับ ขอบคุณทุก user นะครับที่รับชมนะครับตอนนี้สกอร์หกต่อสองนะครับสวนสยามตามอยู่สี่แต้มนะครับเอาหน้าซ้ายครับ
ท้ายนะน้องเชียร์ยังได้
ไงครับ โอ้คุณห่างเน็ตครับ
ไปน้องเชียร์ตีนะครับ
โอ้โหหลวงพี่นะครับ หลุดเลยครับ
แหบต้นอเงินอยากชิม ป้างไทยสีหัวสีแปรได้ไหมครับสนามเกม
นะครับตอนนี้สกอร์นะครับ สองต่อหกครับ
ไม่รู้ว่าใครยกให้ใครนะสำหรับ หลวงพี่ฟางกับไทยนะครับสมุยก็จะเป็นตัวเตะแต่ว่ายกให้หลวงพี่
เอานะครับเป็น
แต่ว่า นะครับคงไม่ได้มงแล้วหลวงพี่
เป็นแต้มนะครับนี่ครับ
เอกเหลี่ยมนี้
เป็นสามต่อหกครับ
ต้องสอง เองนะ
หลวงพี่รอดไม่รอดนะฮะเดี๋ยวก็รู้นะครับ
หลวงพี่ฟางสู้แล้วก็
บอกเลยครับไม่ง่ายนะฮะน้องเชียร์สวนสยามนะครับ
แต้มสามต่อหก
สามต่อหกครับ
น้องเชียร์แทงโยงหลังไป ลูกนี้หลวงพี่ป้างนะตีสาดยาวมาลูกห่าง
เอานะครับ โอ้โห
เอ้ายังประคองลูกข้ามได้นะสำหรับพี่อ้วน
สมุยฮะ
สามสามสองหลวงพี่ป้างตียาวมา
เอาโดนเกี่ยวอีกครับ
เชียร์ตัดยอดขึ้นมา
ไม่ข้ามยกต่ำไปหน่อยครับโอ้โห นะฮะ คู่นี้ดูเดือดนะครับ
ไล่มาทีละแต้มนะครับสำหรับฝั่งทางสวนสยามนะครับ
อันนี้สามต่อหกนะครับ เก็บไม่มีเตะนะครับผมวันศุกร์หน้านะครับ
ตัว
ก็จะเดี่ยวกับเจ้าโกะขอแก้มือนะครับหนึ่งหมื่นบาทนะฮะสปอนเซอร์ปล่อยแล้วครับนะครับ รอชมกันนะครับ
การนี้ก็
น้องเชียร์นี้เกมเกี่ยวแน่นนะครับ
ที่ไม่ได้เอ่ยชื่อนะครับ
หกต่อสามครับ
แต้มหกต่อสามหลวงพี่ป้างแทง
เอาเอา
เอสมาที่
เจ็ดต่อสามครับ
นะครับนี่นะครับโชว์ลูกเสิร์ฟนะครับเสิร์ฟเอสในสองครั้งแล้วนะสำหรับ
เสิร์ฟสองแต้มแล้วนะครับเจ็ดต่อสามนะครับ
การแทงโยง เป็นเจ็ดต่อสามนะครับทิ้งห่างไปอีกหนึ่งแต้มนะครับ แต้มเจ็ดต่อสามหลวงพี่ป้างแทงเข้ากลาง
เอา ช่องกลางครับช่วงนี้ฮะ
เชียร์ยังเปิดได้พี่อ้วนยกต่ำอีกแล้วนะครับ
โอ้ห่างเน็ตครับ หยอดอีกแล้วครับโอ
ต้องตีประคอ้งอย่างเดียวนะครับสำหรับฝั่งทาง
สมุยนะฮะ
นะครับ
ไม่ดูจังหวะนะฮะว่าลูกต่ำๆนะตียังไงก็ไม่ได้อยู่แล้วนะฮะต้องหยอดนะครับ
อ้วนสีเชียร์ไผ่
น้องเชียร์นะฮะความสามารถนะครับ
แต้มสามต่อเจ็ด น้องเชียร์เสิร์ฟแทงเข้าช่องกลางไปหลวงพี่ป้างเปิดไล่อยู่แล้วนะเปิดสมุยยกเข้ามาจ่อๆนะครับตีสาดยาวมาติดเกี่ยวพี่อ้วนยก
นะครับ โอ้ โหตีและล้นนะครับ
ตีหายเป็นแต้มนะไล่มาอีกแต้มนะสำหรับ
สี่ต่อเจ็ดนะครับ
ตีแทงยาวไปไม่ปักไม่ฝังเนี่ยก็มีเกี่ยวเหมือนกันนะสำหรับฝั่งทาง
นะครับ
สวนสยามนะครับพี่อ้วน
สี่ต่อเจ็ดแล้วนะครับตอนนี้สกอร์ครับ
เชียร์แทงเข้าช่องกลางไปหลวงพี่ป้างเปิด ยกเข้ามานะครับจ่อๆนะครับตียาวมาอีกแล้วนะครับ
เจ็ดต่อสี่นะครับสี่ต่อเจ็ดนะครับ
พี่อ้วนนะแต่ว่าลูกเสิร์ฟ
สวัสดีครับเทพโยสวัสดีอาจารย์นะครับนะครับ จากน้องคายนะฮะบิลลี่น้องคายนะครับ เจ็ดต่อสี่ครับ
ต่อสี่ หลวงพี่ป้างโยงหลังมานะครับ
เอายกหลังนะครับยกขึ้น
ลูกนี้
โอ้ต่ำครับ
ต่ำอีกแล้วนะครับตีสาดยาวไปติดเกี่ยวสมุย
โอ้โหหัวเน็ตครับ
หลวงพี่ป้างซ้ำนะ
โอ้ครับ
เอาไปไหน
แปรแล้วครับ
ต้องเปข้ามประคองข้ามเตะไม่ได้นะน้ำลูก
โอ้โหแปดต่อสี่นะครับคืนห่างไปอีกแล้วครับ
เอาเกินไปนะ แต้มแล้วสลับฝั่งทาง เป็นแปดต่อสี่นะครับ
แปดต่อสี่นะฮะ ป๋าเตี้ยยังไม่ออกมานะครับตัว user นะครับรอสักครู่นะวันนี้คู่เอกนะครับผมให้นะครับประเวศเจอกับพุทธบูชานะครับนะครับ
ไลฟ์สดผ่านทางเพจตะกร้อไฟเตอร์นะท่านไหนที่ยังไม่ได้กดติดตามก็ เข้ามากดติดตาม ไว้นะครับเวลาผมไลฟ์สดจะได้รับชมกันนะครับ แล้วก็ฝากอีกหนึ่งช่องทางการ
ออกมาแล้วครับผม แล้วมันมันพิมพ์คอมเมนต์อยู่
ไฟเตอร์นะครับ
นักกีฬามาคือเตะเลยครับนี่ไง
ได้นะครับ ตะกร้อไฟเตอร์เหมือนกันนะครับ นะครับ แต้ม แปดต่อสี่แล้วพี่ป้างโยงหลังมาน้องเชียร์เปิดหัว
ป
พี่อ้วนยกห่างอีกแล้วนะตีสายจะไปตีเกี่ยวสมุยแต่ว่าลูก
สมุยนะครับโอ้โหสี่ต่อเก้านะครับ ตอนนี้ห่างออกไปอีกนะครับ
ว่าพี่อ้วนนี่จะยกห่างนะ
ขอบคุณนะครับทุกท่านนะครับที่รับชมนะครับนะครับ ตอนนี้ครับ สี่ต่อแปดครับ
แต้มสี่ต่อแปดครับ น้องเชียร์แทงโยงหลังไปหลวงพี่ป้างเปิดหัวสมุยยกเข้ามา
โยกขึ้นมาล้นนะครับ
แต้มหรือเปล่าน้องเชียร์
ไม่แน่นะครับ
เข้าไปลูกนี้ตีหายเป็นแต้มอะไรมา
ห้าต่อแปดนะครับ
เป็นห้าต่อแปดเหลือสามแต้มทันเลย
หลวงพี่ป้างนะครับ
ที่คุณชิดภูพานครับวันนี้มีรายการปะครับ อ๋อวันนี้ครับที่โต้
ห้าต่อแปดนะครับ
ครับวันนี้ก็มีรายการอยู่สามรายการครับติดตามรับชมได้นะครับ หลวงพี่ป้างเปิดสมุยยกเข้ามา ลูกนี้ตี
โอ้โหนี่ครับ
เกียร์ลำเท้าพี่อ้วนยัง
เอาไปไหนครับ
เอ้าโยกซ้ายโยกขวาตีตีประคองไปนะครับสมุยรับให้ซ้ำอีกครั้งหนึ่ง
หกต่อแปดนะครับนี่ครับ
หลวงพี่ป้างนะครับหลับตาหมุนหรือเปล่าไม่รู้นะครับ
สวนสยามนะความพยายามสูงนะครับไม่ต้องพูดถึงนะฮะ
ลูกบินเข้าไปนะ ไล่มาอีกหนึ่งแต้มนะเป็น
นะครับหกต่อแปดแล้วนะครับตอนนี้
สองแต้มทันนะครับ ไล่มาทีละแต้มสองแต้มนะครับตอนนี้ ระยะห่างเหลืออยู่ใกล้แล้วนะครับ บีบหัวใจแล้วนะจาก
ไม่ไม่ดีกว่านะฮะแต่ความสามารถคืออย่าลืมน้องเชียร์เสิร์ฟดีนะครับ นะครับช่วงต้นเกมนี้อาจจะปล่อยแต้มบ้างเล็กน้อยนะฮะเพราะว่าราคานี่อยู่ฝั่งของ
เกมชัดเจนครับสวัสดีนะคุณสิริวัฒน์
สวนสยามนะฮะ
สิทธิสิทธิการนะครับที่เข้ามารับชมนะครับ
นะครับ
ที่ห้องชัดเจนครับสวัสดีป่าเยี่ยมด้วยนะครับที่เข้ามารับชมนะครับแต้มหกต่อแปดน้องเชียร์โยงหลังไปนะครับหลวงพี่ป้างเปิด สมุยยกเข้ามา
ยอดหรือเปล่าครับโอ
ยาวไปเกี่ย้วพี่อ้วนแล้วจะเป็นแต้มอีกหรือเปล่าน้องเชียร์ที่หาย
เจ็ดต่อแปดนะครับ
ไปสวยนะครับ
ไม่
เกี่ยว
ไม่ง่ายนะผมบอกนะครับสวนสยามไม่ง่ายนะครับ
ความคมความงามในมือนะครับเป็นต่อนะแต่พื้นตัวยกเนี่ยฝั่งทางสมุยจะได้เปรียบนะครับสมุยนี่จะยกสวยกว่านะครับได้คนละอย่างครับสมุยยกเข้ามาลงไปป้างตีหาย
นะครับดูครับ หลวงพี่นี้ครับเจอลูกเกี่ยวคือไม่ไม่คือจริงๆแล้วนะครับฝั่งน้องแชมน้องเชียร์นี่คือลูกทำหนักกว่าแน่นอนนะครับ แต่อาศัยว่าตัวยกฝั่งโน้นอาจจะดูวัยรุ่นกว่านิดๆนะครับนะครับ
สนามช้างคนเยอะมาหาเหลี่ยม
ขอบคุณนะครับทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมนะครับผมเทพโยนะฮะ อยู่กับคัมภีร์ตะกร้อนะครับ
แต้มแปดต่อเจ็ดไล่หน้าซ้าย
เอาไงครับ
เปิดแตกเอ้า
แปะมาแล้วครับ
ชน ตีประคองนะครับ
ยกขึ้นมาหน้าเน็ตนะครับโอ้ได้แต้มนะครับ
ตัวนะครับเป็นลูก
เก้าต่อเจ็ดนะครับ
ฝั่งทางสแกงามนี้เขาไปอีกแต้มเป็นเก้าต่อเจ็ดนะครับ
ขึ้นมาอีกนะเป็นเก้าต่อเจ็ดนะครับวันนี้เกมสิบสามไม่มีเดี่ยวนะครับ
แกงามก็ไม่ยอมให้เข้ามาใกล้นะหนีออกไปอีกนะครับ
นะครับ
ห่างไปแต้ม
เก้าต่อเจ็ดนะครับ
พี่ป้างลูกนี้แทงเข้าช่องกลาง
เอาจบหนีเอาไงครับ
เชียร์เปิดไม่ค่อยดีเท่าไหร่
โอ้โห ไปครับ
ไปหัวเสา
นะฮะ
ที่เกี่ยวได้แล้วนะครับ
โยกขึ้นมา
หรือเปล่าลูกนี้ตี
โอ้ช่องกลางสิบต่อเจ็ดนะครับห่างไปอีกแล้วนะครับ
เป็นสิบต่อเจ็ดนะครับ
สิบต่อเจ็ดนะครับโอ้โห สวนสยามนี่ต้องเบรกเกมแล้วนะครับตอนนี้ครับ เพราะว่าฝั่งของ ทีมงาน หลวงพี่ป้างนะครับไหลไปเป็นสามนะครับสามแต้มรวดเลยนะครับ
หนีออกไปอีกนะครับดูว่าจะแต้มหรือเปล่านะต้องติดตามชมไปยาวๆนะครับ
สิบต่อเจ็ดนะครับ สองแต้มรวดนะครับสิบต่อเจ็ดนะครับ
แต้มสิบต่อเจ็ด
ดูลูกเสิร์ฟหลวงพี่ป้างช่องกลางครับ
กลางมานะครับ
โอ้โหนะครับหัวหมุนเลยครับเอาห่างเน็ตครับ
ห่างอีกแล้วนะครับตีแตะยอติดเกี่ยวสมุยลูกนี้
ยกขึ้นมา
จอลงที่
โอ้หน้าซ้ายนะครับสิบเอ็ดต่อเจ็ดนะครับ
เตะ เวทตีหัวนี่ต้อง
โอ้ตัวชงนี่มีผลเหมือนกันนะครับน้องเชียร์นี่เหนื่อยเลยครับ นะครับ หลวงพี่ป้างวันนี้เตะที่สาทรประมาณแปดเซตนะครับ สิบเอ็ดต่อเจ็ดครับ
แล้วนะหลวงพี่ป้างแทงไปหา
เอานะฮะป๋าอ้วน
อ้วนนะครับยก
เฮ้ยล้นนะครับ
ก็กึ่งที่จะล้นนะแต่ว่าน้องเชียร์นี่
โอ้ฉกลูกนี้ฮะสวยงามหัวอาชีพนะครับ
ถึงเปลี่ยนทิศทางนะครับ ไว้นะครับ ตามหลังอยู่ถึงสี่แต้ม
นี่น้องแชมป์นี่ต้องมาบอกนะฮะ เจ็ดต่อสิบเอ็ดนะครับ
เห็นนะครับน้องเชียร์แทงเข้าช่องกลางไปหลวงพี่ป้างเปิดสมุย
นะครับ ตั้งแกยกขึ้นมา
ห่างนะครับต้องตีประคอง
เอาช่องกลางเลยครับ
ช่องกลางนะจุด
นึกว่าจะมาหน้าซ้ายนะเคยหักมาหน้าซ้ายน้องเชียร์นะครับ
นี่เตะหัวเปียกแล้วครับแอนโอ้พอๆกันนะครับคุณเทง
เสียกู
กับผมเนี่ย
เอ็ดต่อเจ็ดนะครับ นะเอาไงเปิดแหลมไปหน่อยครับลูกนี้
เอาตาม
โอ้โห
แปรข้ามไปได้นะครับ
นะครับ
จะเป็นไป
ความหน้าเนตนะครับโอ้โห
ที่ นะครับ
สิบสองต่อเจ็ดนะครับ
ปวดนะขึ้นแท่นไปแล้วนะ
เอาใหม่นะฮะตอนนี้นะครับขานอกเริ่มแล้วนะครับตอนนี้ หลวงพี่ป้างนะครับ โอ้โห ดูดู
ฝั่งนี้ยังไม่ นำนะครับตามหลังตลอดนะครับตั้งแต่ต้นนะครับจะจบเกมแล้วนะครับ เกมเดียวเกมนะครับดูว่าจะล็อกไว้ได้หรือเปล่านะครับ
สิบสองต่อเจ็ดครับ
ต่อเจ็ด หลวงพี่ป้างแทงเข้าช่องกลางมา
เอาไงครับ
ได้นะครับโยงเข้าไปสวยนะครับลูกนี้นะครับจ่อๆไม่เหลือนะครับ
โอ้โหเจ็ดต่อสิบสองนะครับ
ยกได้ดีลูกเดียวนะครับลูกนี้นะครับกับพี่อ้วนนะครับ
สวนสยามนะฮะน่าจะแก้เลยนะครับเห็นว่าอย่างนั้นนะครับ เพิ่มราคาอีกหรือเปล่านะฮะราคาไม่ถึงอาจจะเล่นไม่ออกก็ได้นะครับก็เรียกว่ามวยใหญ่ครับ
ไปหาหลวงพี่ป้างนะครับ หัวได้ดี
<laughs> ยกขึ้นมา
ยกเข้ามาจ่อๆนะครับ
เอาโดนเกี่ยวครับ
เกี่ยวนะครับน้องเชียร์แทงยาวไปเป็นแต้มนะได้
โอ้โหสุดยอดครับ
แต้มนะครับ ตีแล้วก็จะลงแล้วนะครับติดเกี่ยวเท้า
เกี่ยวเฉยครับ
แปดต่อสิบสองเหลืออีกสี่แต้ม
คู่นี้ลงสนามปลาอ้วนต่อห้าสี่นะครับผมบอกเลยนะครับว่าราคานี้ อยู่สวนสยามกันหมดเลยฮะ
แทงไปเข้าหน้าซ้ายหลวงพี่เปิดสมุยยกเข้ามาสวยนะตียาวมาติดเกี่ยว
ไม่แน่ครับ
หรือเปล่า
ไม่แน่
เชียร์ ไม่เหลือ
นี่ครับ
อีกหนึ่งแต้มนะเป็นเก้าต่อสิบสองเหลืออีก
เก้าต่อสิบสองนะครับ
สาม บีบหัวใจนะครับ สามแต้มนี่ถ้า มีเกมเกี่ยวดีๆน้องเสิร์ฟดีนะครับมีโอกาสทันแล้วก็พลิกแซงนะครับอย่าเพิ่งชะล่าใจนะสำหรับฝั่งทางสแกงาม
เก้าต่อสิบสองนะครับ สี่ลองสี่ลองสี่ลอง
มีโอกาสนะครับ
สี่ลองเร็วเร็วเร็ว
คันนี้สงสัยรถดับเพลิงเข้ามาจอดเพียบพุทธบูชาข้ามแน่นอนครับ
มามา แกโทรมาหาไหม
วันไหนวันนี้เหรอ ผม ขอขอเบอร์ไอแท็กซี่ไปวันนี้
เห็นแกบอกว่าแกจะมาอยู่นั่นน่ะ
เชียร์ได้เสิร์ฟลูกนี้แทงเข้าตรงกลางไปสมุยรับหนึ่งสองเข้ามาลงที่ค้างตียาวมาติดเกี่ยวน้องเชียร์แล้วนะครับ
โดนเกี่ยวนะครับ
ยกเข้าไปลูกนี้แต่ยอดสมุยขายาวนะครับ
ยกขึ้นมาอู้ยังอยู่ครับโอ้สองดอกนะครับถึงจะลงน้องเชียร์ครับ รู้จักกาฟิลโคราชไหมครับนะครับรู้จักดีนะฮะ กาฟิลก็พื้นเป็นรองเทพโยประมาณห้าสองนะครับ
ต่อนะอย่าเพิ่งโทรเข้ามานะเพราะว่าผมไลฟ์สดอยู่นะครับทางเมสเซนเจอร์นะครับ
สิบสองต่อเก้าครับ
แต้มสิบสองต่อเก้า หลวงพี่แทงมา
ช่องกลางครับ
ลูกนี้น้องเชียร์ตียาวไปเข้าช่องกลางนะยังอยู่นะครับไม่ยอมให้เกมง่ายๆ
โอ้โห นะครับ ช่องกลางเลยครับ
เรียบร้อยแล้วนะสำหรับฝั่งทางสวนสยามนะครับ เก้าต่อสิบสอง เชียร์แทงยงหลังไปซื้อเกมเกี่ยวนะครับสมุยยกเข้ามา
โยกขึ้นมาหัวเน็ตครับ
ติดเกี่ยวแล้วแล้วตัดเท้าขึ้นหวยจังหวะสองนะตี
โอ้โห โหโดนเกี่ยวอีกครับหลวงพี่ป้างครับ
ตั้ง ตัดดาบสอง
โอ้เกี่ยวดีมากนะครับ
เกี่ยวดีว่ะ เฮ้ยเกี่ยวดีจังวะ
พี่ป้างเปลี่ยนทิศทางตีนะครับ
ผมขอซ้อมนนหมูได้ไหมคุณ
มาหาน้องเชียร์นี่พร้อมที่จะเกี่ยวและยิงนะเพราะว่าน้องเชียร์นี่
ฮะ นนหมูเหลี่ยมไหนครับฟรี
ตีมาหาพี่เกี่ยวเลยนะครับ
ข้ามหัวนะ นนหมูเขาเตะนะ
เตะ
ผมคิดว่าเขาเตะนะ
คิดว่าเตะก็ได้จะได้ซ้อมนะ
โอกาสที่จะจบสกอร์
ซ้อมมาเลยซ้อมมาเลย
ฝากไว้หน่อย
เปลี่ยนเป็นสมุยได้เสิร์ฟบ้างนะครับสมุยขอเสิร์ฟขอปิดเกมนะครับ เดียว
เสมอว่าติดเน็ตเนี่ยมา
สองต่อเก้าสมุย
เอา
ยอด
ง่ายๆครับ
อ้วนยก
เอาต่ำครับ
จะต่ำนะครับตัดยอดสมุยขายาวโอ้ยเกี่ยวได้แล้ว
หลวงพี่นะครับอะไรนะหลวงพี่
หลวงพี่ป้างบอก
เขาเกี่ยวได้แต่พี่จะรอทำนะครับ
พลาดโอกาสเลยนะครับ โอ้โหให้ฝั่งทางสวนสยาม
เก้าต่อสิบสองนะครับ
ไปนะครับ ถ้าปล่อยให้ แต้มเก้าต่อสิบสองนะน้องเชียร์ได้เสิร์ฟ ลูกนี้แทงเข้าช่องกลางไปหลวงพี่ป้างเปิดสมุยยกต่ำหลวงพี่ป้างตียาวมายก้
โอ หลวงพี่ตีลูกนี้นะครับ ลูกต่ำมากนะครับ
เชียร์ตี
สิบสองต่อเก้านะฮะ
ป้างโยนหลังมา
เอานะครับ
เกี่ยวหัวได้อ้วนยกเข้าไปตีเหลี่ยมตีเกี่ยว
โดนเกี่ยวแล้วนะฮะยกขึ้นมา เกมครับโอ้โห
ไปได้นะครับ
จบเกมนะฮะหลวงพี่ชนะนะครับ